เอาแม่อยู่หน้าบ้านพอดีเลย พวกหนูว่าผ่านมาแถวนี้ พี่เฟิร์สเขาก็เลยตั้งใจเอาของมาฝากแม่อะ
อะไรของแกอะ
โอ้ย นี่เลย ซอยจุ น่ากินมากๆครับแม่เดี๋ยวแม่ลองชิมก่อนนะครับ
ฮะ แกจะให้คนอย่างฉันเนี่ยนะกินซอยจุ แกประสาทปะเนี่ย
เอองั้นไม่เป็นไรแม่ ถ้าแม่ไม่กินอ่ะยังมีอย่างอื่นอีกนะ หนูเตรียมมาเยอะเลย พี่เฟิร์สนั่งก่อนสิ นานๆทีจะได้กินข้าวกับแม่
แม่ หนูกลับมาแล้ว เอ้าเตยลูกสาวสุดที่รักของแม่ ไปนั่งก่อนไป ลูกโฟนนั่งลูก
ครับ
โถ ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยลูก แม่บอกแล้วไงแค่มากินข้าวกับแม่ไม่ต้องซื้ออะไรมาหรอก
จะเอาหรือไม่เอาคะ
เอาสิจ้ะลูก โห สวยจังเลยลูก คงจะแพงน่าดูใช่ไหม ไม่เหมือนใครบางคน ที่เอาซอยจุมาฝากฉัน อะไรนะ
อะไรนะ ซอยจุ
ซอยจุ
แล้วนี่อะไรเนี่ย ไปรับจ้างต้อนวัวต้อนควายกันมาเหรอถึงได้เหม็นขี้วัวขี้ควายขนาดนี้ฮะ นี่ แต่งงานกันไปกี่ปีแล้วเนี่ยยังมีปัญญาขับแค่มอไซค์อยู่อีกเหรอ คราวหลังถ้าจะมาบ้านแม่ บอกฉันก็ได้นะเดี๋ยวฉันแวะรับ เผอิญว่าฉันเนี่ยขับรถยนต์น่ะ แอร์เย็นนั่งสบายไม่ต้องมาลำบากตากฝุ่นตากลมหรอก
โอ๊ยจะไปอะไรกับมันสองคนละลูกดูสิใครจะไปสู้ลูกเขยคนรวยของแม่ได้
สวยไหมครับแม่
สวยสิลูกแต่ใส่แบบเนี้ยมันอันตรายนะเพราะว่าแถวเนี้ยขโมยขโจรมันเยอะ ยังไงเอามาฝากแม่ไว้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับ
แม่ครับ ทำไมแม่ทำผมกับวิกกี้แบบนี้ล่ะครับ ที่ผ่านมาผมก็ดูแลแม่มาโดยตลอด พอได้ลูกเขยรวยหน่อย แม่ก็มองผมเปลี่ยนไป ผมก็เป็นลูกเขยแม่นะครับ แม่ทำอย่างกับว่าผมจะมาขอเงินแม่อย่างนั้นนะ
ใช่ แม่เปลี่ยนไปมากเลยรู้ไหม หนูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วมันยังไงเหรอแม่ มันผิดมากเลยเหรอ ไร้ของกินที่แม่แอบไว้ในเสื้อ แม่ไม่ต้องซ่อนหรอก แม่ทำอย่างกับว่าหนูจะไปแย่งแม่กินอย่างนั้นน่ะ หนูก็เป็นลูกแม่เหมือนกันนะ
โอ๊ยรำคาญ ไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างหรือไงแค่พวกเธอเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยฉันก็อายพอแล้วนี่ยังมายืนเถียงแม่ชอชอชออีกไม่สำนึกบุญคุณบ้างหรือไง
ฉันจะพาแม่ไปร้านอาหารหรู นานๆทีเนี่ยจะได้กลับมากินข้าวกับแม่สักทีพวกเธอสองคนไปไหม ถ้าไปเนี่ยช่วยกลับไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนล่ะเดี๋ยวกลิ่นสาบเนี่ยมันจะติดร้านเขาเอา
ไปกันเถอะแม่
รีบตามมาล่ะ อย่าปล่อยให้คนจ่ายเขารอนานฉัน
พี่จอดอะไรเนี่ยยังไม่ตรงเลย
เฮ้ย อะไรวะ
ขับรถภาษาอะไรวะไม่ดูรถว่าฉันถอยออกมารู้ไหมว่ารถฉันยี่ห้ออะไรราคาคันเนี่ยราคาเป็นล้านเลยนะเว้ย
แต่พี่ก็ถอยออกมาไม่ดูรถอ่ะแบบนี้พี่ก็ผิดนะเว้ยแถมยังไปตบหน้าพี่เฟิร์สอีกพี่มีความเป็นคนอยู่ปะวะ
โอ๊ย จะอะไรนักหนา พี่โฟนเขาโมโหเขาก็ต้องลงไม้ลงมือเป็นธรรมดา
ได้ ฉันจะรับผิดชอบเอง สามพันพอไหมค่าซ่อมรถอ่ะ
มึงรวยมากเหรอวะ
ใช่กูรวยมาก สามพันเนี่ยคุ้มอยู่นะ
มันคุ้มมากใช่ไหม
คุ้มสิวะตบหน้าทีนึงสามพันอาจจะได้มากกว่ามึงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทั้งเดือนอีก
พอพอพอได้แล้วลูก ไปกันเถอะแม่หิวข้าวแล้ว นี่นี่เห็นเขาลือกันว่าร้านเนี้ยเขามีเนื้อเกรดชั้นดีมีคุณภาพเลยนะ ลองดูไหม แล้วยิ่งถ้ากินกับไวน์ราคาแพงๆแม่ว่ามันน่าจะ work นะ
ได้เลยครับคุณแม่ คุณแม่เนี่ยรสนิยมดีเหมือนกันนะครับ
แต่จะว่าไป
คนแถวนี้เขาจะรู้จักกันไหมอะ นี่พี่เฟิร์สวิกกี้ ที่เนี่ยร้านอาหารหรูนะไม่ใช่ร้านยาดองอย่าเผลอสั่งซอยจุหรือว่าเสือร้องไห้ล่ะฉันอายเขาอะ
เอ่อฉันเอาสเต็กเนื้อวากิว เอ ห้า เอาแบบ medium rare นะจ๊ะ
ค่ะ
ผมเอา beef Wellington ครับ
ได้ค่ะ
สตูเนื้อกับซอสโมเล่ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วสองคนล่ะจะเอาอะไร หรือว่าให้ฉันสั่งให้ไหม แต่ที่นี่ไม่มีซอยจุนะ
ขอ beef stroganoff สองที่
ได้ค่ะ
สั่งมาเนี่ยรู้ด้วยเหรอว่ามันคืออะไร หรือว่าเห็นชื่อแปลกๆก็เลยสั่ง แต่ถ้ากินไม่หมดอ่ะฉันจะให้จ่ายเองนะ
เนี่ยเมนูเนี้ย นายจำมาจากรายการอาหารเชฟกระทะทองคำหรือไง สงสัยจะท่องจนชิน
เอาเท่านี้แหละขอไว้ด้วยนะ น้องคะเช็คบิลค่ะ
ค่าอาหารทั้งหมดสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
มื้อนี้ ใครจ่ายนะ
จะเป็นใครไปไม่ได้ล่ะคะ นอกจากโฟนลูกเขยที่รวยที่สุด แล้วก็ perfect ที่สุดของแม่ยังไงล่ะคะ
จ่ายเงินสดหรือบัตรเครดิตดีครับ
บัตรเครดิต
นี่พวกเธอสองคนไหว้ขอบคุณโฟนเขาสิ เขาอุตส่าห์พามาเลี้ยงอ่ะ ชาตินี้ทั้งชาติอ่ะ พวกแกจะมีปัญญากินอาหารดีๆแบบนี้ไหม
ขอบคุณนะคะพี่
ขอโทษนะครับ บัตรรูดไม่ผ่านมีใบอื่นไหมครับ
พี่โฟน พอมีใบอื่นอีกไหมพี่
ไม่มีแล้ว
แล้วเงินสดพี่ล่ะ
มีอยู่ห้าพันก็ให้เฟิร์สไปสามพันแล้วไงจำไม่ได้หรือไง
สรุปยังไงครับ
รอก่อนดิวะรีบไปแล้วหนา
แม่ว่า ลูกเอาทองในคอลูกอ่ะให้เขาไปก่อนดีไหม แม่ก็ว่าพออยู่นะ
แม่ครับ ในคอยโฟนเนี่ยมันทองปลอมนะครับ
ฮะ อะไรนะทองปลอม ฉันจะเป็นลม แล้วทีเนี้ยจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าอาหารฮะ
เฮ้ยเฟิร์ส เอาเงินสามพันที่ให้จ่ายไปก่อนเลย
นี่ครับ
แต่ยังไงมันก็ยังไม่พอนะคะ แล้วที่เหลือล่ะคะ ใครจะรับผิดชอบ
แล้วจะเอายังไง พวกแกสองคนเลยเนี่ยสั่งเมนูอะไรก็ไม่รู้แพงที่สุดเลยเนี่ยยังไงแกสองคนก็ต้องจ่ายฉันไม่ยอมล้างจานหรอกนะเว้ย
อ้าวพี่โฟน กินด้วยกันก็ต้องช่วยกันหารดิ
ไม่รู้ไม่สนยังไงแกสองคนก็ต้องจ่าย
งั้นฉันจะรับผิดชอบเอง ไปเรียกเจ้าของร้านมา
ฉันอยากจะรู้นักว่าแกจะทำยังไง
หรือว่าจะไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟล่ะ
ได้ข่าวว่าพวกคุณไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารร้านผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่าผมจะรับผิดชอบเอง
คุณเฟิร์ส
แล้วทำไมถึงเรียกมันว่าคุณเฟิร์สล่ะครับ
ก็คุณเฟิร์สคือเจ้าของฟาร์มวัวที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก แถมเขายังให้ร้านอาหารเนี่ยเอาเนื้อไปขายได้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลังด้วยนะครับ
เรื่องค่าอาหารคุณไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่เอาเปรียบคุณหรอก
ไม่เป็นไรเลยครับผมเป็นหนี้คุณเฟิร์สอยู่หลายแสนค่าอาหารแค่ไม่กี่หมื่นเองเอาเป็นว่าทานให้เต็มที่เลยนะครับยังไงผมขอตัวก่อนนะ
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความตามที่เธอได้ยินนั่นแหละ หูตึงหรือไง เป็นไงล่ะ หน้าหงายกันหมด หน้าหดเหลือสองนิ้วครึ่งเลยดิ
อืม ค่าอาหารสามหมื่น ส่วนอีกสามหมื่นเนี่ย ฉันให้
จริงเหรอลูก ขอบใจเฟิร์สมากๆเลยนะ ว่าแต่ ให้ค่าอะไรเหรอ
ไอ้เฟิร์สแกตบฉันทำไมวะ
ไอ้เงินสามหมื่นนั้นอ่ะ ค่าตก
นี่ไอ้เฟิร์สแกทำอะไรของแกเนี่ยแกเป็นบ้าแล้วเหรอไอ้เฟิร์ส
อุ๊ย พี่เฟิร์สเขาก็แค่โมโห ก็เลยลงไม้ลงมือเป็นธรรมดา เหมือนสามีของแกที่ทำตอนอยู่ลานจอดรถไง แม่คะ เงินก้อนนั้นน่ะจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายจากหนู นอกนั้นหนูจะให้แม่ในยามจำเป็นเท่านั้นนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ เหม็นสาบผู้ดีจอมปลอม
หมายความว่าไงลูก วิกกี้ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน